สวัสดีคุณกุ๊กยำจี๊ดจ๊าดครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดี FC ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่มาเก็บภาพบรรยากาศร้านคุณกุ๊กให้ชมกันนะ
ปลาหมึกไส้กรอก อันนู้นได้ยังอันนี้ได้ยังโอ้โหแม่ค้าเครียดเลยจ้า
อ้อเหรอ ลูกค้าตามด้วยใช่ไหม ธรรมดาครับร้านนี้
อันนี้เป็นยำมาม่าเอ้ยยำวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นไม่ใส่พริกสด
ไม่ใส่พริกสดจะเป็นพริกผงแทน
ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่จ้าเขาลูกค้าเขาติดตอนแรกเขาสั่งยำมาม่าไงส่วนมากเขาก็เลยติดเขียนว่าไม่ใส่พริกสด
ไม่ใส่พริกเลยนะฮะ อ๋อ
อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นปลาหมึกไส้กรอก
เส้นปลาหมึกแล้วก็ไส้กรอกนะครับผม นะ
ไม่ใส่พริก
ครับ
ก็จะใส่นิดนึง
ใสๆวัยรุ่นชอบ
อันนี้60 บาทนะคะอย่างนี้
นี่ กลับบ้านนะครับตัวนี้ เมนูนี้
ของพี่ไม่ใส่พริกสดได้แล้วค่ะต่อไปเป็นมาม่าหมูสับหมูยอเผ็ดนะคะ พี่ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเขาเดินมาน้องแมว กล่องเดียว
เปิดคลิปมาด้วยเมนูเส้นๆเลยนะผมยำวุ้นเส้นหนึ่งละยำมาม่าหนึ่งละ
เดี๋ยวจะมีสองไข่หลายบินอยู่
ครับ
อันนี้มาม่า เผ็ด เผ็ดก็คือใส่แค่นี้ก็เผ็ดแล้วอะ
โอ้โห
หน่อยเดียว
น้ำยำข้นมาก ยำมาม่านะตัวนี้ใส่เครื่องไหมครับ
ใช่ค่ะมาม่าใส่เครื่อง
ก็เช่นเคยนะครับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ เปิดขายอยู่ที่ตลาด โต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
เดี๋ยวมีสองไข่มีสามไข่สองถุง แล้วก็มียำปูม้า
ได้ยำไข่ด้วยนะ2ไข่3ไข่นะครับ
ไข่ มันจะอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
มาม่าหมูสับหมูยอเผ็ดค่ะ
แต่ถ้าเกิดบางคนมาทาน ยำแมงดาแล้วไม่เอาตรงไหนก็บอกได้เนาะบอกได้
จะเอาแต่ไข่อย่างเดียวก็ได้
เอาแต่ไข่อย่างเดียวก็ได้
มาม่าหมูสับหมูยอจ้ะลูกค้า อ๋อของลูกค้านะคะ ของลูกค้า หาลูกค้าก่อน
หาลูกค้าอยู่
ไม่มา ไม่เขาเดินมารอบนึงนะ
อ๋อครับ
ลูกค้าประจำ
นี่ยำแมงดานะ อันนี้สองไข่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมนูนี้
ไข่แมงดากับไข่ พี่คะยำของพี่เอาขามันด้วยไหม ไม่เอาขาเนาะโอเคเผ็ดน้อยนะคะเผ็ดกลางๆอะเนาะจ้ะ นี่แหละจะรอถามพี่เขานั่นแหละพี่เขาไม่ทานขา
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวไว้ให้คนอื่นได้
อ๋อเป็นแถมไปเลย ขามันมีเนื้ออยู่เนาะ
มีค่ะบางท่านเขาไม่ชอบนะคะเนาะ
อ่า
ให้สิทธิ์ลูกค้า
ดีนะให้ลูกค้าเลือกถามมาก่อน
พี่เขาก็มาประจำเหมือนกันแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาคงทำงานไกลนานๆจะมา
อ๋อ
ไข่แมงดากับไข่ปลาเนาะพี่เนาะลูกค้าสั่งอะไรไปจ๊ะ
นี่นะครับ ไข่ปลา
วินอยู่ตรงนู้นไหม อยู่ตรงนู้นไหมคะ อันนี้ไข่ แมงดากับไข่ปลาเผ็ดกลาง
อย่างนี้เท่าไหร่ครับคุณกุ๊ก
ลูกค้าทอดใจ 120 บาทจ้า สองไข่
ถ้า แล้วถ้าสามไข่ล่ะ
สามไข่จะ150จ้า
โอเค แค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะ ไข่แมงดากับไข่ปลา
ลูกค้าเอาไปคลุกเอาเอง
เพราะเราต้องไปคลุกตัวมะม่วงลงไปอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคลุกไปเลยเดี๋ยวมะม่วงมัน
อืม มันเซ็งใช่ไหม
เละหมดใช่มันเซ็งหมด
ครับ
ต่อไปสามไข่แยกน้ำของพี่เรียบร้อยแล้วจ้า ไม่ สาม 60 บาทจ้า
เอาไว้เป็นยำสามไข่แยกน้ำนะฮะ
ของพี่ได้แล้วค่ะของพี่ขอบคุณนะคะพี่ ต่อไปแยกน้ำนะคะ เดี๋ยวสองไข่แล้วต่อ ของพี่120จ้าเป็นไข่ปลาเนาะพี่เนาะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะหมดแล้ว
ลูกค้าประจำเนาะ
ค่ะส่วนมากนี่ที่เห็นนะลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
ขาจรไม่ค่อยหรอก ไม่ค่อยมีบ้างปะปลายจ้ะ
อ่ะ
เห็นนะสองไข่ สามไข่
อันนี้
สามไข่กลับบ้านของใครจ้าลูกค้า ต้องดูหน้าก่อนเดี๋ยวเผื่อ
อันนี้ที่เห็นพริกนี่ใส่น้อยๆนี่ไม่ใช่มันเผ็ดนะตัวเนี้ยพริกแท้
เผ็ดนะคะเผ็ดนะคะ
เป็นพริกอะไรครับคุณกุ๊ก มันชื่อว่าอะไรนะพริกอะไรนะ
เป็นพริกอะไร เป็นพริกอะไรเป็นพริกของไทยเนี่ยแหละค่ะ
ได้ยังคะแหนม
พริกบ้านเราใช่ไหม
ไทยใช่ ดูบิลเปล่าให้หน่อยบิลเล็กๆพี่ตั้ม
หมายถึงเป็นพริกของบ้านเรานี่แหละของไทยเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ย อันนี้ป่ะ
เบอร์ฮอตเบอร์ฮอตใช่
เป็นที่สาม เขียนก็ได้ครับ แต่ว่า
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วยำแหนมสักครู่นะคะเจ๊
เวลาใช้ของวัตถุดิบดีๆแล้วมันไม่ต้องใช้เยอะเนาะ นิดๆหน่อยๆมันจะออกรสมันจะออกรส
รสชาติก็
ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่
นี่ลูกค้าท่านนี้โชคดีแล้วได้ขาด้วย <laughs> นี่ถ้าขามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีเนื้อหมดเลยอันเนี้ย
ทานได้ เนื้อมันเยอะเนาะ
ค่ะ
เนื้อมันเยอะแล้วไข่มันแน่นเลย
มีมาทั้งมันทั้งไข่ผสมกัน
ครับ อันนี้แยกน้ำก็อาจจะดูแบบ ไม่ดูหลงเหลงหน่อยก็เรียกอย่างเงี้ย เพราะไม่ได้ยำไปเลย
เกือบครึ่งถุงเหมือนกันนะนี่
โอ้เยอะเนาะเยอะ
อันนี้ถุงเบอร์6 คูณ 11นะคะถุงยาว
ถุง6 คูณ 11
ใช่ถุงไซส์ยาวอันนี้
เพราะฉะนั้นก็ บ่งบอกได้เลยปริมาณเยอะแน่นอน
แมวขออีกใบหนึ่ง
ไซส์ยาว อันนี้ในร้านนี้ได้ครบยังครับพี่ตั้ม
ยัง
ยังเลย <laughs> ตัวใหญ่นะครับผม
ของอะไรนะคะเลื่อนนะคะ ลูกค้าลองเลื่อนดูบิลตรงนี้ทำจากบิลล่างขึ้นบิลบนจ้ะลูกค้าดูให้หน่อยว่ามีไหมไม่มีเดี๋ยวแม่ค้าดูบิลตรงนี้ให้แป๊บเดียว
อันนี้เป็นไข่ปูนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นไข่
แล้วก็ไข่ปลา อ๋อคือเมนูเมื่อกี้2ไข่กับ3ไข่แยกน้ำ
เมื่อกี้ 2ไข่ใช่ ไม่ก่อนหน้านี้นะอันนี้คือ3 ไข่3 ไข่แยกน้ำ 2ถุง
ก่อนหน้านี้ อันนี้คือ 3 ไข่ อ๋อครับ150 บาทเท่านั้นเองนะโอ้โหได้เยอะขนาดนี้
มีไหมลูกค้าทำจากบิลล่างลูกค้าลองเลื่อนดูนะ ดึงออกไปเลยจ้าดึงได้จ้ะ ยำ3ไข่ค่ะลูกค้าปูม้ากลับบ้าน
ยำ3ไข่
เดี๋ยวน่าจะมาคนเนี้ยน่าจะเป็นลูกค้าคนนั้นสั่ง
ครับ
ยำปูม้ามีใครสั่งไว้หรือเปล่าจ๊ะ ปูม้ากลับบ้าน
แยกน้ำนี่ก็ดีเนาะ บางคนเขาขยันขยันไปคลุกเอง
บางคนก็ยังไม่ทานเลย
ไม่แต่ถ้ายำไปเลยมันเข้าเครื่องไหม
จ๋า
ถ้ายำไปเลยมันเข้าเครื่องไหมมันจะดูดไหม
ก็ใช่ใช่ค่ะมันก็เข้าเครื่องแต่แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็จะไปกินข้ามวันอย่างเงี้ย
อ๋อมันเก็บได้ข้ามวันใช่ผมลืมนึกไป อันนี้เป็นปูม้าดองนะครับดองน้ำปลาอย่างดี
ใช่ค่ะ รอน้ำปลา โอ้ดูตัวมาก
วันนี้อากาศดีนะครับยำได้เรื่อยๆเลย อากาศเย็นๆสบายๆนี่นะอย่างนี้เท่าไหร่คุณกุ๊ก
80 บาทจ้ะอันนี้ไม่ได้ใส่กระดองนะคะใส่ทั้งตัวใส่แต่ตัว5
หนึ่ง ครับ
ตัว
5 ตัว5 ตัว80นะครับ
ตัว ไซส์มันย่อมหน่อยก็ใส่5 ตัวไปแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเล็กมากนะ
ใช้ขนาดย่อมๆเนาะ นี่นะครับคือไซส์
ยำสามไข่มาหรือยังคะลูกค้า
หายำสามไข่อยู่หาลูกค้าอยู่
อันนี้ปูม้า ยำรวมมิตรทะเล1 ชุดค่ะมีใครสั่งมาหรือเปล่าคะค่ะกำลังจะทำให้นะคะเดี๋ยว
ต่อไปเป็นยำรวมมิตรทะเลครับ รีบจนกระมังปลิวแล้ว <laughs>
ยัง
เครื่องมันเยอะมากเลยนะอารมณ์มิตรทะเล นี่ครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่า วัตถุดิบเครื่องปรุงดีๆอย่างเงี้ยมันจะใช้นิดเดียวแต่นิดแต่หน่อยก็ขึ้นแล้ว
แต่นิดจริงๆนะ
แต่นิดๆเนาะ
แต่มะนาวนิดนึงสามารถเปรี้ยวมากได้เลยอ่ะ
เปรี้ยวมากๆได้เลย
ใช่
ก็มีหลายท่านนะที่เป็น FC จากชัยภูมิจากกรุงเทพก็มีมาชิมแล้วเขาก็โอเคนะครับอร่อย แต่อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลิ้นของคนทานเนาะ บางท่านอาจจะชอบรสแบบไหนก็ ลองบอกกับคุณกุ๊กดู
นี้เป็นยำรวมทะเลค่ะ60 บาทนะคะเมนูนี้
60 บาทนะครับ
เดี๋ยวมีเครื่องเคียงอีกมีผักมีอะไรอย่างนี้อีก
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าฐานชลบุรีครับ ก็ว่างเวียนแวะเวียนมาชิมได้ครับ
สองไข่
ว่างเว้นภารกิจก็แวะเวียนมาชิมได้ที่ร้านนี้ รับรองว่าราคาไม่แพงครับราคาถูกแล้วก็ของทุกอย่างเมนูสดทุกอย่างครับผม สำหรับวันนี้ไปกับปอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับร้านยำจี๊ดจ๊าดด้วยนะครับ
ยำรวมทะเลค่ะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ